พระสมเด็จสายวัง คือพระสมเด็จที่มีต้นกำเนิดเกี่ยวเนื่องกับราชสำนักไทย ทั้งด้านการสร้าง การครอบครอง การบูชา และการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางพุทธศิลป์ ถือเป็นสายที่มีความปราณีตสูง และมีรายละเอียดเชิงช่าง แตกต่างจากสายวัดพื้นบ้านทั่วไป เริ่มต้นจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี สร้างพระสมเด็จและได้รับการอุปถัมภ์จากราชสำนักชั้นสูง โดยเฉพาะกรมพระราชวังบวรมหาศักดิพลเสพ และต่อมาคือวังบางขุนพรหม พระเครื่องที่สร้างมีผู้ถวายเข้าวัง และมีช่างหลวงร่วมงาน หลังจากยุคสมเด็จโต สิ่งสำคัญคือการสืบทอด พิมพ์ทรงและแม่พิมพ์ โดยมีช่างหลวงประจำวังเป็นผู้แกะได้แก่ ช่างหลวงจากวังหน้า ช่างหลวงจากวังบางขุนพรหม ช่างชุมชนรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่ทำงานถวายวัง ทำให้เกิดพิมพ์แบบวังมีสัดส่วนชัด รบคมเนียน องค์พระสง่างามตามศิลป์ชั้นสูง ช่วงรัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่หก มีการสร้างพระสมเด็จเพื่อมอบแก่เจ้านาย ข้าราชบริพาร และบุคคลสำคัญ ตำรับมวลสารสืบจากวัดระฆังเช่น ปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณ ผงพระเจ้าห้าพระองค์ มีการประดิษฐานบางส่วนในพระเจดีย์วังบางขุนพรหม จุดเด่นสำคัญของพระสมเด็จสายวัง พุทธศิลป์สัดส่วนองค์พระ งดงามแบบราชสำนัก เน้นความสุภาพสง่างาม มวลสารมีความละเอียดสูง สีขาวนวลอมเหลือง เนื้อแน่นแต่ผิวจัด พิมพ์ทรงคมกริบ เส้นศิลป์กลมมน ลึกแสดงความชำนาญของช่างหลวง ประวัติการสร้าง สืบเชื่อมราชสำนัก มีหลักฐานด้านบุคคลและสถานที่ชัดเจน การครอบครองเดิมอยู่กับเชื้อพระวงศ์และคหบดีประจำวัง ลักษณะพิมพ์ทรงพระสมเด็จที่ทันสมเด็จพระพุทธจารย์โตสร้างและปลุกเสก ถือเป็นมาตรฐานสูงสุดของสายวัดระฆังยุคต้น ซึ่งมีเอกลักษณ์ทางพุทธศิลป์ที่สะท้อนความเป็นพระพุทธรูปแทนองค์พระ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตามความตั้งใจของสมเด็จโต สรีระองค์พระ สง่าผ่าเผยแบบสุโขทัย พระเศียรกลมคล้ายดอกทรงบัวตูมผายเล็กน้อย พระพักตร์ไม่แสดงรายละเอียด แต่มีความนุ่มนวล บ่าและองค์พระผายออกอย่างสมส่วน แสดงความมีอำนาจสงบ แขนเรียวลากต่อเนื่องเป็นเส้นโค้งแบบศิลป์ชั้นสูง ลำตัวทรงโค้งมนไม่แข็งทื่อ ลำตัวสอบลงนิดๆสู่ช่วงเอว เส้นอกแผ่วบางมาก บางองค์แทบมองไม่เห็น พระพาหาหรือแขน เยื้องลงเล็กน้อยแต่มีชีวิตชีวา ไม่มีเส้นแข็งหรือเศียรแบนๆแบบยุคหลัง ฐานบัวสามชั้น ทรงสมดุล ชั้นบนเล็ก ชั้นล่างใหญ่ ตามลำดับ เส้นฐานมีมุมตัดมนๆ ไม่ใช่มุมคมจัด ฐานไม่กินพื้นที่มากเกินไป ทำให้พระดูสูงโปร่ง ซุ้มครอบแก้ว ทรงอ่อนช้อยแบบรัชกาลที่สาม ซุ้มเป็นเส้นโค้งมนขึ้นไปแบบเปลวไฟ แต่อ่อนกว่าอยุธยา ความลึกของซุ้มไม่ลึกโอเวอร์ แต่กลืนกลมกับองค์พระ เนื้อหาและผิวมวลสาร เนื้อปูนสีขาวอมเหลืองนวลมีความละเอียดสูง ผิวเกิดรอยปริย่อยแบบธรรมชาติ ว่านเกสรมีจุดดำน้ำตาลผุดจากภายใน เนื้อในความแน่นสูง แต่มีชีวิตไม่ทึบอุดตัน น้ำว่านไหลซึมแตกเป็นเส้นใยบางๆ ผิวแบบงาแตกธรรมชาติ คือสัญลักษณ์ยุคต้น สัดส่วนขององค์พระตามแบบยุคสมเด็จโต การวางสัดส่วนใช้หลัก สมดุลแบบทองคำ Golden Ratio อย่างไทย เน้นภาพรวม ศรัทธา สง่างาม มากกว่าความคมชัดเฉพาะจุด สมเด็จโตท่านกล่าวไว้ว่า พระคือพระไม่ใช่รูปปั้นลอยตัว เอกลักษณ์การแกะแม่พิมพ์ เส้นศิลป์กลมมนลึกแต่แผ่วปลายเป็นธรรมชาติ ไม่เสมอกันร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นงานมือช่างหลวง แม่พิมพ์มีการหลบมุม เพื่อกันการหักบิ่น สรุปลักษณะพุทธศิลป์ยุคสมเด็จโต สมดุล งดงาม มีชีวิต ผิวเก่าโดยธรรมชาติ เน้นความสง่างามของพระพุทธเจ้า มากกว่าความคมชัดเชิงกลไก ความหมายเชิงจิตวิญญาณ เสมือนพระของแผ่นดิน เชื่อมความศรัทธาพระพุทธศาสนากับพระมหากษัตริย์ ใช้เป็นสิริมงคลแก่ชาติและประชาชน สะท้อนอำนาจความรุ่งเรือง และความศักดิ์สิทธิ์ของราชสำนัก ทรงคุณค่าด้านประวัติศาสตร์